วันมื้อนี้สิมาเฮ็ดแจ่วขิง ผู้ใดที่บ่เคยกินแจ่วขิงเบิ่งเด้อ วัตถุดิบส่วนผสมก็มีขิง มีกระเทียม มีหอมแดหอมแขกหัวใหญ่ พอดีว่ามีหอมหอมแดงหัวน้อยก็เลยใส่หอมแขกหัวใหญ่แทนบ่เป็นหยังหอมคือกัน แล้วก็เอาขิง เอาของพวกนี้มาคั่ว คั่วให้มันหอม แจ่วขิงปลาแดกบอง ปลาแดกบดไว้เรียบร้อย แต่สิเฮ็ดแบบปลาแดกสุกบ่บ่กินแบบดิบ เพราะว่าใบข้าวกินยังกินนมอยู่ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินก็ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ให้เบิ่งวิธีเดี๋ยวสิเฮ็ดวิธีเฮ็ดให้ละเอียดเลยว่าเฮ็ดออกมาแล้วหน้าตามันสิเป็นแบบใด แจ่วขิง บอกเลยว่าแจ่วขิงนี่เป็นเมนูทางฝั่งลาว เรามีเชื้อสาย เรามีเชื้อสายเราเฮ็ดกิน มัก มักแรงแจ่วขิงแจ่วข่า โคตรเหง้าสักหลาดเป็นลาวเนาะ <laughs> ก็เลยมักกินแต่แจ่วแจ่ว คั่วให้มันหอมหอม คั่วไปเรื่อยเรื่อย คั่วใจเย็นเย็นไฟอ่อนอ่อน คั่วไปโดนโดน บ่ต้องฟ้าวเฮ็ดแจ่วบองขิงนี่บ่ต้องฟ้าว ค่อยค่อยเฮ็ดใจเย็นเย็น พอมันไอ้ขิงกับหอมพวกอันนี้ยุบได้จักหน่อยเราก็เอาบักพริกลงไปเลย เราบ่ต้องคั่วจนแบบว่าแห้งแรง เพราะว่าเราสิเอามันไปผัดอีกรอบอยู่ แต่ว่าข้อยสิบ่ตำเอาเดะ มันใช้เวลาโดน เดี๋ยวใบข้าวมันเลาสิตื่นก็เลยสิใช้บดเอา ปั่นเอา แต่สุดท้ายก็ต้องเอามา มา อั่น คั่วให้มันปลาแดกสุกคือเก่าเนาะ ก็เลยต้องปั่นเอา คั่วไปให้พริกมันหอมจักหน่อย เห็นบ่หอมแดงมันเริ่มยุบลงจักหน่อย เราบ่ต้องคั่วจนแบบหอมแดงแห้ง แต่ปกติแล้วถ้าแบบว่าสูตรเพิ่นอีหลีนะเพิ่นสิเฮ็ดแบบว่าขิงเพิ่นก็สิเผาเอา หมกเอา หมกใส่ขี้เถ้า หอมแดงพวกนี้หอมแดงกระเทียมนี่เพิ่นก็สิหมกเอา แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดสูตรแบบว่าเราเฮ็ดกินเองเราบ่ต้องแบบอิหยังมากมาย เราก็เฮ็ดตามที่เราเฮ็ดได้เฮ็ดถนัด เฮ็ดแล้วแซ่บ เราเน้นเฮ็ดแล้วแซ่บ พริกเริ่ม เห็นบ่พริกเริ่มไหม้ เพราะว่าพริกเริ่มสุก เริ่มมีกลิ่นหอมหอม ขิงนี่สิหอมมากเลยนะตอนเอาไปปั่น เราสิใช้วิธีปั่นเอาเลยเพราะว่า มันง่ายมันรวดเร็วเดี๋ยวลูกตื่นสิได้เฮ็ดอิหยัง พริกเริ่มโอเคแล้ว อีกจักนาทีหนึ่ง นาทีหนึ่งนาทีหนึ่ง แล้วก็เอาไปปั่น เอาเอาไปบดเอาไปปั่นได้เลย มันร้อน ปั่นเลยคนความร้อนได้ จักหน่อยแล้วเราบดกะว่า ให้ความละเอียดนี่เอาประมาณนี้เลย เห็นบ่ โคโลเคเลจั่งซี้ เห็นบ่ ประมาณนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาปลาแดกลงไปเลยปลาแดกที่เรา ปลาแดกที่เราอั่น บดไว้แล้ว เออ ก็ปั่นอีกจักหน่อยให้มัน แค่นี้เด้ออย่าไปปั่นหลายเด้อมันสิละเอียด เสร็จแล้วก็ เติมพริกผงลงไปจักหน่อย ก็บ่น้อยดอกตามความมักเลย พริกป่น ใส่ลงไปหลายๆ ข้อยมักเผ็ดแรง ใส่ให้หมด อันนี้ก็อย่าปั่นอย่าปั่นแรงค่อยๆปั่น โอเค จักหน่อยใส่พริกป่น มักเผ็ดเผ็ด เสร็จแล้วเราก็ เอามาผัด เลย โอ้หอม อื้อหือกลิ่นขิง แต่ในความรู้สึกข้อยนะ ข้อยยังต้องการบักพริกอีก ยังบ่ทันได้ปรุงรสเดะ ผัดให้มันแบบว่าปลาแดกสุกก่อน ตอนมันร้อนร้อนนี่ปลาแดกมันสิคายตัวเป็นน้ำออกมา ก็ผัดมันไปเรื่อยๆ บ่มีใส่ใบมะกรูด บ่ บ่ ห้ามใส่ใบมะกรูดเด็ดขาด ใบมะกรูดสิไปตัดกลิ่นขิง มันสิหอมกลิ่นขิงอยู่แล้ว เฮ็ดได้กินเป็นปี เฮ็ดหลายหลายนะ แต่ว่าต้องเฮ็ดสุก พอมันสุกแล้วเราจั่งปรุงรส เพราะว่าเป็นหยังจั่งปรุงรสตอนท้ายว่าติ เพราะว่าปลาแดกอะมันสิสุกแล้วมันสิคายตัว คิดออกบ่ เหมือนกับเนื้อปลาที่เราต้มแล้วมันกำลังจะเปื่อยอะล่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปปรุงตอนท้ายให้ปลาแดกมันสุกให้มันคายตัวก่อน ใกล้จะได้แล้วเนาะ ใกล้จะได้แล้ว อุ๊ย กลิ่นสุดยอดเลย หอมแรง ได้ละ ปรุงรสเลย ชูรส ใส่ ก็น้ำตาล เป็นหยังคือบ่ใส่มะขาม ข้อยสิอธิบายว่าเป็นหยังคือบ่ใส่มะขามว่าติ เพราะว่าปลาแดกเป็นปลาแดกนครสวรรค์ ปลาแดกนครสวรรค์นี่มันเป็นข้อยเอาแบบส้มมา แบบออกเปรี้ยวๆจักหน่อย ข้อยก็เลยบ่ บ่ใส่ บ่ใส่มะขามเปียก เพิ่นเฮ็ดเพิ่นอาจจะใส่มะขามเปียก แต่ว่าข้อยบ่ใส่ เพราะว่าปลาแดกมันส้มอยู่แล้ว ผัดทุกคน ผัด ผัด เห็นบ่ ได้ที่แล้ว อื้อหือ กลิ่น กลิ่นแบบสุดยอดมากเลยทีเปกติถ้าข้อยเฮ็ดนะ แม่จะส่งหนังเค็มมาจากลาว ก็จะใส่หนังนำ ก็จะแซ่บแฮง ปีนี้โควิดบ่ได้กินหนังเค็มเลย ก็เลยบ่ได้ใส่ ถ้าคนบ่มั่นใจเนี่ย ต้องซิมรสชาติว่า เอ้ย รสใดมันจะพอดี สิบอกวิธีซิมให้ถูก มันต้องซิมกับข้าวเหนียว มันจั่งสิเข้ากัน บอกคำเดียวเลยว่าแซ่บแฮง โอเค พักไว้ให้เย็น เราก็เอามาใส่กระปุก จบ เป็นอันว่าสำเร็จ ปลาแดกบองของเรา ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ในยุคแบบนี้เนี่ย อันเนี้ย ปลาแดกบองเนี่ย ดีที่สุด อยากสิเฮ็ดแบบว่าใส่กระปุกขายอยู่จ้ะ อันดับแรกเฮ็ดแจกก่อนเนาะ <laughs> ข้อยมั่นใจว่าคือสิบ่มีไผเคยได้กินดอก ปลาแดกบองแจ่วขิง มันหอม มัน มันหอม มันแซ่บ ข้อยการันตีเลยว่า เออ หาบ่วงก่อน เอาให้เบิด ทุกอณูขุมขน <laughs> สิเฮ็ดได้บ่ง่าย เสร็จ เป็นอันว่าสำเร็จเสร็จสิ้น ปลาแดกบองขิงของเรา อย่าใส่ใบมะกรูดเด้อ ไปละ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ได้ ผู้ใดที่อยากกินก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า หอม ข้อยรับประกันว่าแซ่บ